มินิคอนเสิร์ตค่ะ
แต่ในนาทีที่ฉันต้องอยู่จะคงไม่รู้มันยากเหลือเกินเมื่อใจไม่มีเริ่มใหม่ต้องบอกตัวเองให้ฝืนหายใจกอดกับความช้ำเอาไว้ทุกวันจนชินกับความเดียวดายแค่เธอย้อนมาบอกคำว่าเสียใจมันพอหรือไงลบแล้วที่ฉันต้องเจอสิ่งที่เธอทำให้มันยกโทษให้เธอได้ไหมอยากบอกเธอว่ายังไงกับเธอขอโทษแล้วมันหายเจ็บไหมตอบฉันหน่อยหายเจ็บไหมกี่หยดน้ำตาเมื่อวานที่หล่นรู้ไหมหัวใจฉันมันร้าวหมดแล้วแต่ก็ไม่เหลือให้เริ่มใหม่แก้วที่มันร้าวไปอีกไหมไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันจะหายใจ ตอนรักที่เป็นของเธอที่เธอมันดีเสมอเพราะรักเธอและมันจริงใจทุกอย่างแต่อดนึกถึงไม่ได้จริงๆภาพจากวันนั้นที่ทิ้งกันไปไม่มองกลับมาสักครั้งแค่เธอย้อนมาบอกคำว่าเสียใจ
ดังๆอีกได้ไหมคะ
มันพอหรือไงลบแล้วที่ฉันต้องเจอสิ่งที่เธอทำให้มันยกโทษให้เธอได้ไหมอยากบอกเธอจบยังไงกับเธอขอโทษแล้วมันหายเจ็บไหมตอบฉันหน่อยหายเจ็บไหมกี่หยดน้ำตาเมื่อวานที่หล่นรู้ไหมหัวใจฉันมันร้าวหมดแล้วแต่ก็ไม่เหลือให้เริ่มใหม่ ที่มันแล้ว ไม่ไหว ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันเจ็บแล้วใจ
รอบสุดท้ายช่วยกันร้องดังๆนะคะ น่าพร้อมกันเลยค่ะ สุดยอด
หัวใจฉันมันร้าวหมดแล้ว แต่ก็ไม่ได้เริ่มใหม่แต่ที่มันแล้ว ไม่ไหว ไม่ผิดใช่ไหมที่ฉันเจ็บแล้วใจ หัวใจของเธอ คงเจ็บแล้วใจ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอ้โห น่ารักเหมือนเดิม น่ารักตลอดเลยนะคะ แหม ช่วยกันร้องนะคะ ขอบคุณมากเลย แล้วก็ถึงวันนี้นะคะ กิ่งจะไม่มีของมาประมูลด้วยนะคะ แต่ว่ากิ่งก็มีเพลงเพราะๆนะคะ มาฝากทุกๆคนนะคะ อีกหนึ่งเพลงนะคะที่ ต้องร้องทุกทีเลยไปที่ไหนก็ต้องร้องเพลงนี้แน่นอนนะคะ เพราะว่าเชื่อว่าทุกคนก็น่าจะชอบเพลงนี้เหมือนกิ่ง เพราะว่ากิ่งชอบเพลงนี้มากๆเลยนะคะ ผิดเพราะรักค่ะ มาช่วยกันร้องค่ะ เพลงนี้เป็นเพลงของทุกคนนะคะ
เคยได้ยินว่าความรักคือสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากมาย เคยได้พบเจอเธอครั้งแรกยังไม่มีทางต้านทานได้ ตัวของฉันเองก็ไม่ ใจยังลอยไปมากมาย ยังไม่ทันจะทันได้ยินเธอ ผิดจริงที่ฉันทำทำลงไป สายตาไปยังไง ฉันไม่มองไม่เห็น ไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเท่านั้น ทำเพื่อเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้ของฉันดวงเดียวที่รอ ไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรักสิ่งที่ทำจะร้ายหรือดีแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม
ขอบคุณค่ะ
ใจที่ทำยากคือบทเรียนสิ่งที่ทำให้ทรมาน เป็นเพราะรักเธอจึงต้องการไม่จะครอบครองหรือใคร ใด ฉันแค่เพียงอยากพูดว่าเธออยากให้เธอได้ยินใกล้ใจ ยอมทำทุกทางเพียงเพื่อเธอ
ยังไงนะคะตรงนี้
ฉันทำทำลงไป
แล้วยังไงต่อนะ มีเสียงแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย
ไม่รับรู้อะไร รู้เพียงว่าทำเพราะรัก ทำเพื่อเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้ของใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรัก สิ่งที่ทำจะร้ายหรือดีแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม รู้เพียงว่าทำเพราะรัก ทำเพื่อเธอที่รักก็พอ เธอคือรักแท้ของใจดวงเดียวที่รอไม่อาจยอมเสียเธอไปแม้รู้ว่าทำเพราะรัก สิ่งที่ทำจะร้ายหรือดีแค่ไหน ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไรฉันคง ต้องยอม ฉันอยู่โดยขาดรักไม่ได้ ให้ทำผิดเท่าไร ฉันคง ต้องยอม
ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ อ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆตอนนี้ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะยังไงก็เผื่อจะไม่ได้เจอเพื่อนๆบางคนนะคะอาจจะไม่ได้เจอกันตอนงานแบบนี้ก็ขออวยพรไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะกับปีใหม่ที่จะถึงนี้นะคะแล้วก็ เรื่องราวนะคะต่างๆนะคะที่แบบว่าทำให้เราทุกข์ใจเนี่ยก็โยนทิ้งไปกับปีเก่านะคะเริ่มต้นปีใหม่กันนะคะอ่าเดี๋ยวเราไปเจอกับศิลปินคนต่อไปเลยค่ะขอบคุณค่ะ